สวัสดีครับ วันนี้อีกคลิปหนึ่งนะครับที่จืออยากจะสอนในการอัปเกรดนะครับสมาชิกให้เป็นนักธุรกิจง่ายๆ ผ่านออนไลน์นะครับแค่ปลายนิ้วสัมผัสไม่เกิน 2 นาทีทำเป็นแล้วนะครับ นั่นก็คือเราล็อกอินเข้าไปในรหัสสมาชิกนะครับหรือรหัส downline ของเรานะครับ ที่เขาเป็นสมาชิกนะครับ วิธีการอัปเกรดง่าย ๆนะครับ คือให้กดนะครับที่รูปคนก่อนนะครับ บนมุมขวานะครับ เข้าเว็บ amway.co.th ก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับให้กดรูปคนนะครับ กดคำว่าบัญชีของฉันในบรรทัดที่ 5 นะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับให้กดคำว่าข้อมูลบัญชีนะครับ มันก็จะมีขึ้นคำว่าอัปเกรดเป็นนักธุรกิจแอมเวย์นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับเช็คเบอร์โทรศัพท์มือถืออะไรเรียบร้อย กดขั้นตอนต่อไป รอ OTP นะครับ กรอก OTP เข้าไป จากนั้นนะครับ เราก็อัปโหลดรูปหน้า Book Bank ของเรานะครับ แล้วก็เตรียมจ่ายเงิน 800 บาท เป็นอันสิ้นสุดขั้นตอนการอัปเกรดนักธุรกิจแล้วนะครับ